แผนกเผยแผ่ชาวท้องถิ่น Peace Point Meditation ของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมฝึกนั่งสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นทุกวันอาทิตย์ ในครั้งนี้มีผู้มาร่วมปฏิบัติธรรม 19 ท่าน โดยพระอาจารย์นิโคลัส ฐานิสโร ได้เมตตาสอนวิธีการทำสมาธิเบื้องต้น และนำนั่งสมาธิเป็นเวลา 40 นาที นอกจากนี้พระอาจารย์ได้บรรยายธรรมในหัวข้อธรรมะเรื่อง จงหนีห่างจากสิ่งมึนเมา ทั้งยังได้เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ซักถามปัญหา เพื่อนำไปปรับปรุงการปฏิบัติธรรมของตนเองให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งการปฏิบัติธรรมในวันนี้เป็นไปด้วยความเงียบสงบ และทุกท่านต่างได้รับความสุขทางใจ พร้อมทั้งได้รับความรู้ในการนั่งสมาธิที่จะทำให้จิตใจไม่ฟุ้งซ่านค่ะ